ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจาก อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ทิดบ้วนบางประมา ใครอยากรู้ว่าผมคือใครมาจากไหนไปเปิดคลิปเสียงฟังวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้เล่าชีวิตย่อๆให้ท่านได้ฟังแล้วเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยผมก็มีความเชื่อว่าใครๆก็น่าจะรู้จักผมแต่ยุคหลังนั้นก็ปรากฏว่ามีเด็กรุ่นหลังๆก็อาจจะไม่รู้จักผมมาก่อนนะครับก็กรุณาไปติดตามรายละเอียดนะฮะทีนี้สัปดาห์นี้เนี่ย ผม ตัดสินใจพูดคุยกับท่าน เรื่องน้ำ เมื่อวันจันทร์คุยกับท่านเรื่อง ดอกไม้ สำหรับ บูชาพระในพระพุทธศาสนาคือบัวหลวงนะฮะและตั้งแต่วันอังคาร นะที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์จนวันนี้ วันที่หนึ่งมีนาคมแล้ว ผมยังวนเวียนอยู่กับเรื่องน้ำเพราะ อยากให้ใครที่มีศักยภาพ ช่วยเอาคลิปเสียงเหล่านี้ ส่งไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง นะท่านได้ฟังดูด้วยว่าไอ้ความคิด คนแก่ตัวเล็กๆอย่างทิดบ้วนบางประมานั้น มันน่าเอาไปปฏิบัติหรือไม่อย่างไรนะครับ คราวนี้วันนี้จะพูดถึงเรื่อง คุณสมบัติของน้ำ เรามีภาชนะเก็บกักน้ำแม่น้ำลำคลองหนองบึงแก้มลิง เรามีป่าสำหรับเป็นแหล่งให้กำเนิดน้ำ ทีนี้น้ำที่มีเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่น้ำอะไรก็เอามาใช้ กันไปได้ทั่วไปยกตัวอย่าง สมัยที่บ้วนบางมาเด็กๆหลังบ้านติดแม่น้ำท่าจีนเหนือเขื่อนโพพยา นะเวลาเราจะใช้น้ำ เราก็จะต้องหาบน้ำ ขึ้นมา แล้วก็มาใส่ตุ่ม แล้วก็เอาสันส้มมาแกว่ง เพื่อให้ดินเนี่ยตกตะกอน แล้วก็ตักน้ำเหล่านั้นเอาไว้ดื่มกิน ก็ไม่เห็นเป็นไรนะแม่น้ำสมัยก่อนเนี่ยกินได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว เพราะมันปนเปื้อนไปด้วยสิ่งสกปรกทั้งหลายทั้งปวง นะ ดีหน่อยสมัยก่อนก็คือ ติดเตาถ่าน แล้วก็ต้มน้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำในปัจจุบันถ้าผมจะไล่ลงมาจากสูงลงมาล่างนะ น้ำอย่างที่ เขาใช้ในห้องวิทยาศาสตร์ อันนี้จะต้องเป็นน้ำกลั่น เป็นน้ำบริสุทธิ์ ต่อมาก็มีน้ำดื่ม เห็นไหมครับที่ใครจะไปคิด ว่าประเทศไทย นะวันหนึ่งต้องซื้อน้ำดื่มเป็นขวดๆสมัยก่อนถ้าใครพูดว่า <coughs> จะขายน้ำดื่มเป็นขวดๆคนขำกันกลิ้งเลย นะ เพราะอะไร ผมไปทางจังหวัดภาคเหนือ ลำพูน หน้าบ้าน จะมีตุ่มน้ำเล็กๆมีกระบวยไว้ใครเดินไปเดินมาก็ตักน้ำ ดื่มได้เลย นะแล้วต่อมาที่กรุงเทพ ตรงสี่แยก แยกแคราย นะครับ ถนนงามวงวาน มีบริษัททำน้ำดื่มขาย นะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ ชื่อบริษัท ชื่อยี่ห้อโพลาริส สมัยก่อนคนเวลาจะดื่มน้ำเนี่ย เขาไม่ได้พูดว่าดื่มน้ำขวดกันนะ เขาเรียกว่า ดื่มน้ำโพลาริส นะน้ำโพลาริส ซึ่งเป็นยี่ห้อนะจึงเป็นตัวแทนของน้ำดื่มซึ่งในยุคปัจจุบันมีหลากหลายยี่ห้อเยอะแยะแม้กระทั่งในชุมชนก็ทำน้ำมาขายกันเป็นขวดๆอันนี้คือน้ำดื่ม การประปาแห่งประเทศไทยก็พยายามบอกว่า น้ำ ที่เปิดจากก๊อก ในกทม สามารถดื่มได้ อันนี้เรามาจากไหนในต่างประเทศ เวลาเราไป เราไม่ต้องไปซื้อน้ำดื่ม เราเปิดก๊อก ถ้วยรองแล้วเราดื่มได้เลย แต่วันนี้ บางคนก็กล้าดื่ม บางคนก็ยังไม่กล้าดื่ม น้ำประปาที่ไปที่อยู่กรุงเทพมันไปจากไหน เดิม ก็มีคลองประปาสายหนึ่ง เห็นไหมฮะที่วิ่งมาจากปทุมธานี นะฮะแล้วก็ผ่านมาที่ ลังผ่านมาที่บางพูน แล้วก็ไป งามวงวานอะไรไปนู่น แล้วก็ไปหล่อเลี้ยงไปคลองประปาสายหนึ่ง เดี๋ยวนี้ น้ำจากจังหวัดกาญจนบุรี นะฮะมีคลองใหญ่เลยครับ ตลอดแนวคลองเขาจะสร้างรั้วกั้นกันไว้ทั้งหมด เป็น คลองประปาสายสอง ที่เขาเอาน้ำไปทำประปาที่กรุงเทพ แล้วเขาก็จะต้องจ้าง ชาวบ้าน เก็บสาหร่าย ในคลองขึ้นมานะครับ และชาวบ้านก็ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนผมบอกเอาไปทิ้งบ้านผม นะฮะเป็นกองสาหร่ายซึ่งเป็นปุ๋ยอย่างดี แต่ว่าน่าเสียดายว่าน้ำเหล่านั้นเนี่ย พอผ่านจากน้ำที่มีตะกอนดินปนเปื้อนอะไรต่ออะไร ก็จะไปที่การประปานครหลวง นะและเขาก็นำไปบำบัด นำไปบำบัด นะด้วยขบวนการต่างๆ จนกระทั่งแม้กระทั่งเรื่องสารเคมีใส่คอรงคอรีน นะครับลงไป แต่น่าเสียดาย ว่ากว่าจะได้น้ำที่บริสุทธิ์ผุดผ่องขนาดนั้น ถ้าเราเอาไปลงอ่างอาบน้ำกัน ก็น่าเสียดาย ก็เรียกว่าใช้น้ำไอ้อย่างนั้นต้องเก็บแพง นะน้ำที่ลงอ่างต้องเก็บแพงเพราะว่าเรากว่าจะบำบัดได้ อาบน้ำคนเดียวแล้วก็ทิ้งน้ำไปทั้งอ่างเลย เนี่ยมันก็เรียกว่าเอาของดีไปใช้ไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าที่ควรจะเป็น อันนี้คือน้ำดื่ม ในต่างจังหวัดปัจจุบัน เราก็จะเห็นว่ามีประปาชุมชนอ้าวมีประปาการประปาส่วนภูมิภาคก่อน แต่ว่าก็ยังผลิต ที่จะกระจายไปทุกแห่งทุกหนไม่ได้ เดี๋ยวนี้ก็มีประปาชุมชน มีทุกอบต.นะเจาะน้ำแล้วก็ขึ้น แท้งแล้วก็ปล่อยน้ำให้ชาวบ้านได้ใช้กัน แต่คุณสมบัติของน้ำต้องบอกว่าย่ำแย่ อย่างบ้านผม นะถ้าเอาน้ำใส่ถังไว้ ไม่เกินครึ่งปี ถังทั้งหมดในขอบในเนี่ย จะเต็มไปด้วยสะเก็ดหินปูน นะครับ และ ถ้าเผื่อใช้อุปกรณ์ในห้องน้ำ เป็นเหล็กเป็นท่อเหล็ก นะ มันจะเป็นสนิมหมดครับ เพราะอะไร เพราะน้ำมันเค็ม น้ำทิ้งบ่อข้างบ้าน ตอนแรกผมก็บอกโอ้ย ต่อไปสบายเลย เพราะว่ารดน้ำได้ ปรากฏว่าเป็นน้ำเค็ม ใช้รดน้ำต้นไม้ไม่ได้ นะฮะ อันนี้ก็คือ <coughs> น้ำกินนะ อ่า ไม่ใช่น้ำกิน น้ำใช้ ที่จะใช้ซักผ้า ใช้อาบน้ำอาบท่าอะไรพอไหว นะ บางทีก็เปิดก๊อกมาแปรงฟงแปรงฟัน บ่อยครั้งที่เปิดออกมาก็โคลนเต็มเลยก็มี นะครับ บางครั้งไอ้มิเตอร์น้ำก็อุดตัน น้ำไม่ไหล เพราะอะไรฮะ เพราะว่าไอ้เศษ ตะกอนดินขยงขยะจากก้นถัง มาอุดตัน มิเตอร์น้ำ จนกระทั่ง น้ำไม่เดิน นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะมีน้ำใช้กลัวว่าบางวันน้ำหยุดก็ต้องเอาแทงน้ำมาใส่ แล้วก็มีปั๊มน้ำเข้าบ้านจากแทงน้ำ แต่ถ้าไปปั๊มจากท่อโดยตรงนั้นไม่ได้ ถือว่าไม่ถูกต้อง นะครับ นี่คือคุณสมบัติน้ำ เราเรียกว่าน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค นะครับ เป็นน้ำแบบนี้ แต่น้ำแบบเนี้ย สมมุติท่านเอาน้ำประปา ไปรดกล้วยไม้ ไม่ออกดอกครับ ท่านจะต้องเอาไปใส่ในถัง แล้วรอวันให้ คลอรีนเนี่ยมันระเหยซะก่อน แล้วจึงเอาน้ำนะไปรดกล้วยไม้ กล้วยไม้จึงจะออกดอกดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำเพื่อการเกษตร เรามักจะใช้แม่น้ำในแม่น้ำลำคลองหนองบึง โดยเฉพาะ เกษตรกรหลายท่าน ปลูกต้นไม้แบบสวนยกล่อง เราจะใช้น้ำในร่องน้ำ ในร่องน้ำมีอะไร มีใบไม้ร่วงหล่นลงไป กลายเป็นน้ำหมัก ธรรมชาติ นะฮะ พอเราดูดมาใช้ต้นไม้ของเราก็จะได้ปุ๋ย นะ ต้นไม้ของเราก็จะได้ปุ๋ย น้ำที่ไหลรินมาจากป่า นะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็เป็นน้ำที่ผ่านการ เรียกว่าผ่านป่ามา มันก็จะมีอินทรีย์วัตถุ เป็นน้ำเพื่อการเกษตร นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำดีที่พูดถึงมันน้ำดีของใคร น้ำดีของคนดื่ม น้ำดีของคนใช้ หรือน้ำดีของคนทำการเกษตร เพราะฉะนั้นน้ำแต่ละหยดกว่าจะได้มา เราต้องรู้จักใช้น้ำ อย่างประหยัดและเกิดประโยชน์ ใช้ยังไง มีวิธี มีวิธีการไหนแล้วก็จะทำยังไงจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด ทิดบ้วนบางปะมาจะคุยให้ท่านได้ฟังกันต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังที่ฟังผมคุยอะไรแล้วมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับส่งจดหมายมาก็ที่ตู้ปน สิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์หรือถ้าจะฝากคำถามก็ให้ส่งไปที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ กรุณาอย่าฝากข้อความใดๆไว้ในอินบ็อกซ์นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร